นะครับผมว่ามันก็อาจจะมีย่อบ้างแต่ว่าในช่วงที่ย่อเนี่ยมันก็อาจจะมีบางตัวเนี่ยที่ดูแข็งกว่าแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งมีสัญญาณในการเบรกขึ้นมาเนี่ยผมก็รอจังหวะอยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีการ break out นะครับผ่านเส้นของ downtrend line ได้สักทีแต่การที่มันนิ่งๆและเก็บสะสมกำลังตรงนี้มันทำให้เราพอมองเป็น pattern ได้นะครับ pattern นะครับที่ผมมองอยู่ตอนนี้ก็คือรูปแบบของ invert head and shoulder นะครับ
ครับอาจารย์แชมป์ครับอากาศเป็นแบบนี้ตลาดเป็นแบบนี้ยังมีหุ้นเด่นห่อกลับบ้านมาฝากเราเหมือนเคยไหมครับอาจารย์แชมป์ครับ
ก็ยังมีนะครับคือตลาดมันขึ้นเนี่ยมันก็หาง่ายกว่าตลาดลงแหละนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็คงต้อง selective buy มากขึ้นนะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ที่ฐานแถวประมาณ 1,580 ละเราขึ้นมาแถวประมาณ 1,660 ก็ประมาณ 80 จุดละนะครับผมว่ามันก็อาจจะมีย่อบ้างแต่ว่าในช่วงที่ย่อเนี่ยมันก็อาจจะมีบางตัวเนี่ยที่ดูแข็งกว่าแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งมีสัญญาณในการเบรกขึ้นมาเนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจขึ้นมาแทนนะครับ
ครับตัวแรกเป็นใครครับอาจารย์แชมป์ครับ
สำหรับตัวแรกนะครับเราให้เป็นตัวของ Triple I นะครับ Triple I โอเคนะครับสำหรับ Triple I เนี่ยเป็นหุ้นที่ ราคาเนี่ย ซึมซึมมานานนะครับซึมซึมมานานเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยถอยลงมาจาก18 บาทนะครับแล้วก็ซึมเนี่ยนิ่งมานานเลยนะครับผมก็รอจังหวะอยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีการ break out นะครับผ่านเส้นของ downtrend line ได้สักทีนะครับซึ่งการ break out ก็เกิดในวันนี้นะครับเป็นวันแรกแต่ว่าโอเควันนี้มันอาจจะเบรกแบบ รุนแรงนิดนึงนะครับเบรกรุนแรงนิดนึงดังนั้น ก็หาจังหวะเวลาย่อแล้วก็ค่อยเข้าก็ได้นะครับ แนวรับเนี่ยเรามองอยู่ประมาณโซน15 บาทนะครับตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับสำหรับ Triple I นะครับแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15.7 ถึง 16 บาทนะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 14.7 นะครับราคาไซด์เวย์มานานนะครับเพิ่งเบรกขึ้นมาเป็นวันแรกเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะวันเดียวจบนะครับน่าจะยังเล่นได้ต่อนะครับ
ครับ Triple I จำกัดมหาชนนี่คือหุ้นเด่นห่อกลับบ้านตัวแรกนะครับขยับไปดูตัวที่2ครับอาจารย์แชมป์ครับ
สำหรับตัวที่2นะผมมองเป็นตัวของ OSP นะครับคือช่วงนี้ผมจะมาดูในหุ้นของกลุ่มพวก เครื่องดื่มเยอะนิดนึงนะครับคือก่อนหน้านี้หุ้นพวกกลุ่มเครื่องดื่มมันก็ไม่ค่อย perform นะครับเราสังเกตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
SET Index เนี่ย ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นตั้งเยอะนะครับดู OSP นะครับ ช่วงหลังนี้ก็นิ่งๆนะครับนิ่งๆเหมือน sideway เก็บสะสมกำลังตรงนี้นะครับแต่การที่มันนิ่งๆและเก็บสะสมกำลังตรงนี้มันทำให้เราพอมองเป็น pattern ได้นะครับ pattern นะครับที่ผมมองอยู่ตอนนี้ก็คือรูปแบบของ invert head and shoulder นะครับ จุด 3 จุดที่ผมตีไว้นะครับจุดกลางคือหัวนะครับจุดซ้ายคือไหล่ซ้ายนะครับจุดของขวาเนี่ยก็คือไหล่ขวานะครับดังนั้นฟอร์มเป็นลักษณะ invert head and shoulder นะครับ เราก็เลยให้น้ำหนักแถวประมาณ 34.5 เนี่ยเป็นจุดในการสะสมได้เพราะว่ามันเป็นจุดเดียวกับเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันพลิกกลับมานะครับกลับมาเบรกผ่าน 35.25 นะครับ OSP เนี่ยก็จะเกิดสัญญาณบวกเปิด upside มาที่ประมาณ 35 36.5 แล้วก็ 37.5 ตามลำดับนะครับ stop loss ก็ถ้าต่ำกว่า 34 บาทนะครับสำหรับ OSP นะครับ
อาจารย์แชมป์บอกย่อหน่อยแนวรับ 34.5 แนวคัดคือผิดทางเมื่อหลุด 34 บาทนะครับแล้วก็ไปลุ้นครับอาจารย์แชมป์บอกว่า นัยยะสำคัญคือ 35.25 ถ้าทะลุ 35.25 ขึ้นมาเมื่อไหร่สัญญาณบวกมีโอกาสลุ้นขึ้นไปข้างบน 36.5 และ 37.5 เป็นด่านต่อไปสำหรับ OSP โอสถสภานะครับอาจารย์แชมป์ครับถามเพื่อ ประกอบความรู้ระหว่างบรรทัด ระหว่าง2ตัวนี้ความแรงของความน่าสนใจและโมเมนตัมระยะสั้นระหว่าง Triple I กับ OSP เนี่ยใครแรงกว่ากันครับใครสัญญาณแรงกว่ากันครับอาจารย์แชมป์
ก็จริงๆก็ควรจะต้องเป็น Triple I นะครับเพราะ Triple I เนี่ย มันเบรกไปแล้วนะครับแต่อย่าง OSP เนี่ยคือเราเหมือนเราประมาณพยายามสะสมเพื่อรอจังหวะในการเบรกนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าแบบเน้นไวเนี่ย Triple I เนี่ยก็อาจจะไวกว่านะครับแต่คนที่แบบไม่ชอบไล่ราคามากนะครับชอบแบบรับ safe safe เนี่ย OSP มันก็จะดูดีกว่านะครับซึ่งเราก็พยายามเลือกหุ้นหลายๆสไตล์แหละนะครับเพราะเข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยก็มีสไตล์ในการเล่นที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็ชอบ safe safe บางคนก็ชอบซิ่งๆนะครับ
ครับถ้าเล่นแบบ safe safe อย่าง OSP มีโอกาสกินคำโตมากกว่าไหมครับอาจารย์แชมป์ครับ
ก็ถ้าเกิดมันเป็น pattern อย่างที่ผมคิดจริงเนี่ยถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้มากกว่านะครับเพราะ Triple I เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรา จุดเบรกจริงๆเนี่ยมันคือแถวประมาณ 14.6 นะครับเรามาซื้อแถว
ครับ
15 เนี่ยเราก็หายไปสักประมาณ 0.4 ละนะครับแต่เราแค่ยังมองว่ามันยังขึ้นต่อเท่านั้นเองนะครับดังนั้น หุ้นที่เราซื้อได้ต้นๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ upside ที่มากกว่าอยู่แล้วนะครับ
หลักสูตรปิดทาง Facebook กลุ่มปิดออนไลน์ล่าสุด Money Plus 008 ของเราครับทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมครับ โดยขวัญใจคนเดิมครับอาจารย์เอคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับรอบสดรอบจริงวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนก่อนหน้าจะถึงวันเสาร์ก็มีเสริมพื้นฐานให้แน่น 2 รอบก่อนจะเจอวันจริงด้วยสิทธิ์เก่าได้แต้มต่อสิทธิ์ใหม่ก็มีส่วนลดพิเศษด้วยสนใจติดต่อสอบถามทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ